บึงบอระเพ็ดเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ 132,737 ไร่ ครอบคลุม 3 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง ในช่วงปลายฝนต้นหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ถึงเดือนมกราคมปีหน้า เป็นช่วงที่บึงบอระเพ็ดจะเต็มไปด้วยนกนานาชนิดกว่า 300 ชนิด มีทั้งนกประจำถิ่น และนกที่อพยพมาจากถิ่นอื่น
ครับซึ่งเราก็มีการตรวจคัดกรองและสำคัญที่สุดเราก็ต้องปฏิบัติตาม ความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำคัญที่สุดคือเรามีการ จำกัด CC นะครับหรือจำนวนนักท่องเที่ยว ใน ข้อมูลที่เรา จำกัดไว้ว่าได้กี่คนนะครับที่ไม่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศและไม่มีผลกระทบต่อสัตว์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย บึงบอระเพ็ดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ที่บอบบางนะครับโดยเฉพาะจะมีพวกนกนะครับแล้วก็สัตว์นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ ทางเขตห้ามล่าและเจ้าหน้าที่เนี่ยเรามีความพร้อมนะครับแล้วก็มีการช่วงที่เราพักนะครับพัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการ พัฒนา สิ่งอำนวยความสะดวกในระดับหนึ่งแต่ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่ของบึงบอระเพ็ดนะครับการน้ำท่วมใหญ่มันก็จะมีผลดีต่อการท่องเที่ยวนะครับก็คือการน้ำท่วมในแบบนี้ ก็จะทำให้ทุ่งบัวแดงนะครับ จำนวนกว้างนับพันไร่นะครับเกิดขึ้นมาในปีนี้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่างที่จมใต้น้ำนะครับที่ระดับความสูง ของบึงบอระเพ็ดเนี่ยนะครับมันสูงเกินการกักเก็บนะครับเมตรกว่านะครับทำให้ สิ่งอำนวยความสะดวกบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดเจ้าหน้าที่เราก็เริ่มมีการปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมเพื่อให้พร้อม ในการพัฒนาการท่องเที่ยวรองรับการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ ส่วนประเด็นอีกหนึ่งที่อยากจะ ขอฝากนะครับก็คือ เวลาเข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ยอยากจะขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ย ได้ปฏิบัตินะครับตามคำแนะนำของพนักงานเจ้าหน้าที่ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อเป็นความสุขของท่านในการเที่ยวชมนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่บอบบางโดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรธรรมชาติทางด้านนกนะครับเรามีนกประจำถิ่นเรามีนกอพยพ และสำคัญที่สุดเราก็มีพันไม้บางอย่างเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเราก็ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสหรือเข้าไป ทำลายนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวคนอื่นได้มาสัมผัสด้วยนะครับหรือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะมองข้ามเช่นเวลาที่เราล่องเรือไปเราคิดว่าผักตบชวาเป็นสิ่งที่เป็นวัชพืช แล้วเราก็ไปทำลายจริงๆแล้ว ผักตบชวาบางจุดเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อที่จะให้เป็นที่อยู่ของหิ่งห้อยนะครับ ของเราเนี่ยเป็นจุดดูหิ่งห้อยของนครสวรรค์เป็นจุดหนึ่งนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยในช่วงเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยจะมีหิ่งห้อยนับพันๆตัวนะครับ ที่รวมอยู่ในจุดที่เรา อนุรักษ์รักษาไว้นะครับ
ใครสนใจอยากมาเที่ยวชมความสวยงามแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ หมายเลขโทรศัพท์ 056009717 ชิดาวัน อุดมรัตนานันท์ สวท.นครสวรรค์